สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตขั้นตอนการ เปิดหมวกต้นอ่อนผักบุ้งหรือ นะครับเมล็ดพันธุ์เปลือกของมันที่ติดอยู่บนใบของผักบุ้งนะครับ เราจะทำการ เปิด หรือว่าถอดออกนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตถาดใหญ่ ของผมนะครับนี่ ถาดใหญ่ตัวนี้จะเป็นถาดมาตรฐานนะครับ ถ้าสำหรับปลูกรับประทานจะไม่ยาก นะครับแต่ว่าถ้าจะปลูกขายหรือปลูกจำหน่ายนั้นไม่ง่าย วิธีการที่เราจะปลูก ให้สวยงามขึ้นตรง 15-20 เซนแบบเนี้ยนะครับไปติดตามได้คลิปได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการถอดหมวก อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มี2อย่างครับ อันนี้ขวดน้ำเจาะรู ง่ายๆเหมือนเดิมครับแล้วก็หวีที่เป็นลักษณะของฟันห่างๆอันนี้หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ20 บาท ทั่วๆไป ขั้นตอนของเราก็ ชโลม พรมน้ำ นะครับฉีดพ่นให้ทั่ว นะครับ ฉีดพ่นให้ทั่ว ครับ แล้วก็รอเวลาสักประมาณ5 นาที ซึ่งตอนนี้ผมชโลมแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีแล้ว แล้วก็สังเกตก็คือเอามือหยิบเปลือก นะครับหลุดขึ้นมา แล้วก็สามารถตรวจสอบทำให้รู้แล้วว่า สามารถที่จะทำได้ละหวีได้ละ ขั้นตอนของผมง่ายๆก็คือ เล็มขอบก่อนนะครับ นี่สังเกตนะครับหวีขึ้นมาเราจะเห็นว่าเขาติดมาที่หวี ก็จะมีต้นอ่อนที่ติดหลุดขึ้นมาบ้างครับไม่เป็นไร นี่ครับ เก็บขอบก่อนครับ นี่ครับ ที่อยู่ตรงกลางไว้ก่อนนะครับเก็บขอบก่อน จะเป็นวิธีการที่จะทำให้ต้นของผักบุ้งนั้นไม่ล้ม หรือว่าไม่ช้ำเกินไป ตรงกลางเราค่อยเก็บ นะครับเป็นเทคนิคของผมนะครับ เสร็จแล้วครับ ขอบข้าง เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูตรงกลาง ตรงกลางผมก็จะเว้น ช่วงตรงกลาง นะครับแล้วค่อยหวี แบบนี้ครับ เก็บสำหรับตัวที่ หลุดออกง่ายๆก่อน แต่สำหรับตัวที่อยู่ลึกหรือว่าตัวยากนั้น ผมมีเทคนิคต่อไป อันนี้ออกได้ระดับหนึ่งนะครับ พยายาม นิ่มๆเราจะไม่ทำให้ นะครับผักบุ้งนั้นล้ม ต่อมาครับสำคัญก็คือผมจะแหวก แบ่งครึ่งครับ แล้วก็เปิดซ้าย เปิดไปทางซ้าย แล้วก็ขวาสลับกัน นะครับเก็บตรงกลางครับ อันนี้ก็คือจะมีเม็ดที่อยู่ลึกๆ แล้วก็แบ่งช่วง เราจะเก็บได้ประมาณ 90% เลยนะครับ อีก 10% ก็คือ เดี๋ยวค่อยเก็บออกตอนที่เราล้าง ตอนที่เรา เก็บเกี่ยว ตอนที่เราตัดผักบุ้งอีกที ตอนนี้เราเก็บเฉพาะ ไอ้ตัวที่ ติดอยู่ยากๆลึกๆ พยายามเราจะไม่ทำให้ช้ำ นะครับ คือพยายามทำให้ เบาบาง แล้วก็ทำไม่ต้องบ่อยครั้งครับ เสร็จแล้วก็จัดทรงสักนิดนึงครับ จัดทรงให้อยู่แนวตั้ง จะส่งผลให้ตอนที่เราตัดจะทำได้ง่าย เสร็จแล้วครับ ครับง่ายๆ เรียบร้อย เทคนิคง่ายๆโดยการใช้หวี นะครับ